สวัสดีครับท่านผู้ชมผม อี คิว Seeker Man ครับผม เอ่อ ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย OHO Carcare มาดูกันดีว่าวันนี้ผมอยู่ที่ไหนครับไปหาผู้รู้กัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยครับ
ไม่ใช่หอดินค่ะพี่
ปั้มเชลล์เขาดินที่มันมีสวนสัตว์ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
พี่จะไปสวนสัตว์ไหนล่ะคะ
เขาดินไงพี่
เขาดิน ถ้าพี่อยากจะรู้พี่ไปถามพี่ผู้ชายข้างในเลยค่ะ
อ๋อครับโทษทีครับ
ว่ามีสวนสัตว์หรือเปล่า
อ๋อครับครับ เหมือนรำคาญเหมือนรำคาญ เออพี่สวัสดีครับ
เอาพี่สวัสดีครับ
เอ่อพี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อเดย์ครับ
พี่เดชครับเออคือหลงมาครับผมอยากจะทราบว่า
ครับผม
Carcare ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
Carcare ตั้งอยู่ที่ท่าล้อครับ
ท่าล้อ
ท่าล้อเขาดินจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋อนี่ผมอยู่เมืองกาญเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ถ้าจะมาเนี่ยมาจากในเมืองเนี่ยต้องมาไงพี่
ถ้ามาจากในเมืองขับตรงมาเลยครับ
ขับตรงมาเลยอันนี้คือตั้งอยู่ข้างหน้านี่คือปั้มเชลล์
ปั้มเชลล์เขาดินใช่ครับ
อ่า Carcare ของเราชื่ออะไรครับ
ทางนี้เลยพี่นี่เลยครับ
อ๋อ Procare Wash and Detailing กาญจนบุรี
ใช่ครับผม Procare ตรงนี้จะใหญ่ที่สุดในเมืองกาญจนบุรีเลยนะพี่
เฮ้ยไม่ได้คุยนะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงพี่
อ้าวโถเอ้ย
เรื่องจริงครับบริการเรามันจะมีหลายอย่างขัดเคลือบพ่นกันสนิมเคลือบแก้วจากเยอรมนีพี่
ว่าง่ายๆว่าครบวงจรนั่นแหละ
ครบพี่ครบเลยครับ
ชี้ที่เดียวจบ
จบพี่จบเลย
โปรโมชั่นเด็ดที่นี่คืออะไร
ล้างรถในราคาเก้าสิบเก้าบาทครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
อันนี้เรื่องจริงพี่ล้างในราคาเก้าสิบเก้าบาทพี่ฟังไม่ผิดครับล้างเก้าสิบเก้าใช่ครับผมคือเราต้องเติมน้ำมันก่อนครับ
เฮ้ยเก้าสิบเก้าบาทเลยเหรอ อ๋อ
ห้าร้อยบาทหรือไม่ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้สิทธิ์นั้นเลยพี่ล้างในราคาเก้าสิบเก้า
แล้วผมอยากทราบว่าโปรโมชั่นอื่นที่เด็ดๆมีอีกไหม
เคลือบสีในราคาปกติของเราอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทแต่ว่าถ้าเกิดมาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันเชล
ครับ อ่า
จะเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เฮ้ยพี่เดย์ฝากร้านหน่อย
ของเราจะอยู่ในปั้มเชลล์ท่าล้อนะครับมาใช้บริการได้ครับผมเราเปิดแปดโมงเราปิดหกโมงครับทุกวันครับผมจันทร์ถึงอาทิตย์เลยพี่ทุกวันครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะยังไงเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ยเดี๋ยวตามผมเลยฮะเอ่อแต่ผมถามอย่างหนึ่งพี่
ครับ
บขสไปทางไหนพี่
ตรงไปเลยครับ
ผมว่ามันยากไปอะนะเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณพี่เดย์มากฮะยังไงเราพบกันใหม่นะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ ครับผม
แล้วเจอกันครับท่านผู้ชม
เอาเอาหายไปไหนแล้วน้องเห็นไหมเห็นผู้ชายเสื้อขาวเมื่อกี้ไหมไม่เห็นนะ